ช่วง Rich Routh สนับสนุนโดย BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Rich Routh ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจ เรายังอยู่กันที่เมืองกวางโจวประเทศจีนอีกเช่นเคยค่ะ พี่แบงค์ได้พาคุณผู้ชมไปต่อยอดทางธุรกิจกับหลักสูตรสัมมนา พร้อมเดินทางศึกษาดูงานณประเทศจีน เรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง นำเข้าจริง ยังคงเป็นวันที่ 2 ของการเดินทางค่ะคุณผู้ชม จากตึกของเล่น พี่แบงค์ก็ได้พาคณะนักธุรกิจเดินทางไปต่อกันที่ตลาดฮาร์ดแวร์ และเครื่องมือช่าง ที่ถนนต้าชิงหลู เรียกได้ว่าตลาดนี้มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำธุรกิจประเภทกระเป๋า เครื่องหนัง วัตถุดิบการทำกระเป๋า การทำเข็มขัด หูกระเป๋า มีให้เลือกมากมายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็โซนนี้หลังจากที่เราเดินจากย่านของเล่นมานะครับ เราก็เดินมาสู่ย่านขายอุปกรณ์กระเป๋าเครื่องหนัง accessory ต่างๆนะครับ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
แหมดูอย่างนักธุรกิจท่านนี้สิคะทำสินค้าเกี่ยวกับเครื่องหนัง อยากมาดูอะไหล่ในการทำกระเป๋า เลยสนใจกับตลาดนี้เป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชม
ทางนี้หนัง
ที่ดาราฮอลลีวูดเขาถือเล็กๆเขาก็จะไปหุ้มหนังพวกปลากระเบนขัดเลี่ยมหรือไม่ก็หนังงูเนี่ย
อ๋อ อ๋อ พี่ติ๊กหนูได้ความรู้มากเลยอะ
แล้วข้างในก็ผูกเป็น
หนูนึกว่าถือเอาไปแล้วถืออย่างเงี้ยหนูก็ยังงงๆถือยังไงอ๋อ
ไม่ใช่ ก็เหมือนชุดงูไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยดาราฮอลลีวูด
กุหนัง อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ มากมายกันจริงๆค่ะ พี่พินโยยังพูดแบบติดตลกว่าตลาดนี้คือเกาเหลาของกระเป๋าค่ะ โอโจก็ว่างั้นค่ะคุณผู้ชม ตลาดเกาเหลาของกระเป๋าสองข้างทางของถนนแห่งนี้ ก็จะมีร้านค้ามากมาย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำมากกว่าค่ะ แต่ก็มีบางร้านมีเครื่องจักรที่ใช้สำหรับไว้เย็บรองเท้าด้วยค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึงตัวอย่างผ้า ตัวอย่างหนัง วางเรียงรายกันสองข้างทางเลยทีเดียวค่ะ การเดินทางในวันที่ 2 นี้ ณ กวางโจวประเทศจีน เรียกได้ว่าอัดแน่นจริงๆค่ะคุณผู้ชม เดินกันหลายตลาดเพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ในการทำธุรกิจ ทุกท่านในคณะก็สู้กันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม โดยมีพี่แบงค์แนะนำในตลาดต่างๆ ให้กับเหล่าบรรดานักธุรกิจ เสร็จจากตลาดวัสดุอุปกรณ์กระเป๋า ก็มาต่อกันที่ตลาดรองเท้าค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ซึ่งเรียกว่าต้าตูชื่อเสียฉงค่ะ ข้างในก็จะเป็นต้าตูชื่อเสียฉงค่ะแล้วแบบ
ตาตู ตาตู ชื่อเสียโฉม เสียโฉมเหรอ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
<laughs> เขาขายอะไรครับ
ก็จะเป็นที่ตลาดขายส่งรองเท้าเลยนะคะ
อ๋อดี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 
ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนอยู่
เดี๋ยวว่ารองเท้านี้นะคะ ก็จะเป็นที่กวางชาวกวางตุ้งนะคะผลิตเองขายเองค่ะ ไม่ใช่เป็นยี่ห้อนะคะ
ไม่
แต่ว่าเป็นของท้อง
จะซื้อส้นสูงสัก5 นิ้วอ่ะเตี้ยเหลือเกิน
เขามี15 นิ้วค่ะ
15 นิ้วเลยเหรอป้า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 
ตลาดนี้คงถูกใจนักช็อปสาวๆเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะมีแต่รองเท้าสวยๆ และที่สำคัญก็เก๋มากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่แหมถ้าโจได้ไปนะ มีหวังช็อปตลาดนี้เยอะแน่ๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าตลาดแห่งนี้ยังเน้นขายส่งด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม โดยจะมีตัวอย่างวางให้ลูกค้าได้เลือกดู แล้วก็สั่งกันเป็นลังๆเลยทีเดียว สั่งปุ๊บก็จะมีการจัดส่งให้ทันที ดูตัวอย่างในภาพสิคะ แพ็คของกันจะๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ ไม่ต้องรอไปส่งที่ไปรษณีย์ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม รวดเร็ว สมกับเป็นเมืองแห่งการซื้อขายสินค้าจริงๆ จากตลาดรองเท้า คณะนักธุรกิจก็จะเดินทางไปห้างสรรพสินค้าเทียนหือ ซึ่งถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่ในเมืองกวางโจวค่ะคุณผู้ชม การที่เราพานักธุรกิจไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าแบบนี้ พี่แบงค์ได้บอกถึงเหตุผลไว้อย่างน่าฟังเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม พี่แบงค์อยากจะพาเหล่าบรรดานักธุรกิจไปดูสถานที่จริงๆ ที่คนจีนเขาจับจ่ายใช้เงินกัน เพื่อให้เห็นถึงการตลาดและโอกาสทางธุรกิจ ว่าคนจีนนั้นนิยมบริโภคสินค้าอะไร มีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว ซึ่งกว่าจะถึงห้างนะคะ ก็ค่ำกันเลยล่ะค่ะวันนี้ พอมาถึงห้างเทียนหือ ก็คงต้องบอกว่าคนจีนนี่ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ห้างเขาใหญ่โต ทันสมัย และที่สำคัญมีสินค้าแบรนด์เนมมากมายให้ได้เลือกซื้อ ถ้าหากเปรียบกับห้างบ้านเรา อาจจะเหมือนห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยก็ได้นะคะ หรือสยามพารากอนก็ว่าได้ละค่ะคุณผู้ชม ภายในห้างก็มีกลยุทธ์ที่น้องไกด์ชนอยากจะสอบถามทีมงานเราค่ะ ว่าห้างเทียนหืออะไรที่หายากที่สุด น้องชนถามมาแบบนี้เอาซะทีมงานงงเลยล่ะค่ะ และคำตอบก็คือ เก้าอี้ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห เก้าอี้หายากมากค่ะ และนี่ก็คือกลยุทธ์สำคัญในการค้าขาย ห้างของจีนนั้นเก้าอี้จะหายากค่ะ เพราะว่าอยากให้คนมาเดินเที่ยวให้เยอะๆ เพื่อให้มีโอกาสในการจับจ่ายเพิ่มขึ้น หากมีเก้าอี้จะทำให้คนหยุดนั่งพัก แล้วไม่ยอมเดินดูของต่อ แหม ไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชม กับกลยุทธ์ของห้างในประเทศจีนเนี่ย ตลาดขายส่งเสื้อผ้าไปหม่า
เราจะอยู่ที่ตลาดไปหมานะครับที่เป็นที่วันที่2นะครับของเราตลาดไปหมาก็จะเป็นตลาดค้าส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่อันดับต้นๆของเมืองจีนเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในกวางโจวนะครับ
ตลาดขายส่งเสื้อผ้าไปหม่า ซึ่งเป็นตลาดขายส่งและเป็นศูนย์กลางของตลาดขายส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุด และก็เก่าแก่ที่สุดในเมืองกวางโจวค่ะ สำหรับตลาดไปหม่าแห่งนี้ก็เป็นตลาดขายเสื้อผ้าส่งที่เจ๋งมากๆเลยแหละค่ะคุณผู้ชม เสื้อผ้าที่มาจากประตูน้ำบ้านเราก็มาจากตลาดไปหม่าแห่งนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ตลาดแห่งนี้มีด้วยกันทั้งหมด 10 ชั้นค่ะ แต่ที่จะคึกคักเป็นพิเศษก็คงเป็นชั้นล่างนี่แหละค่ะ เพราะชั้นนี้จะจำหน่ายเสื้อผ้าสตรี หรือว่าเสื้อผ้าผู้หญิงหลากหลายสไตล์มากๆ และก็เก๋มากๆด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ร้านค้านะคะ ก็จะเปิดเพลงแข่งกันน่าดู แถมกลยุทธ์ในการขายของคนจีนไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมก็ดูสิคะ ร้านเสื้อผ้าที่นี่ไม่ต้องใช้หุ่นโชว์กันเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาให้พนักงานขายสวมชุดที่ขายกันทุกคนเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ หุ่นของพนักงานขายเก๋ๆหุ่นดีๆเลิศๆทุกคนเลยล่ะค่ะ ซึ่งทุกร้านก็จะทำเหมือนกันหมดทุกร้านเลยล่ะค่ะ เพื่อเป็นการเรียกลูกค้าที่สุดยอดจริงๆนะคะคุณผู้ชม แหม งานนี้ไม่รู้ว่าจะถูกใจสาวๆ หรือจะถูกใจหนุ่มๆกันแน่นะคะแต่นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการขายที่บ้านเราน่าจะเอามาใช้กันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าไอเดียสุดเก๋เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม จากที่จะใส่ในหุ่น ก็นำมาให้พนักงานขายใส่ซะเองแบบนี้ มันเก๋จริงๆนะคะคุณผู้ชม ดูอย่างร้านนี้สิคะ ป้ายราคายังติดอยู่ที่เสื้ออยู่เลยค่ะคุณผู้ชมไอเดียนี้คุณผู้ชมสามารถนำมาต่อยอดทางธุรกิจได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าเราสามารถเห็นได้เลยนะคะว่าเสื้อผ้าที่เราต้องการจะซื้อ พอใส่ออกมาแล้วจะมาเป็นรูปแบบแบบไหน แหมคนจีนนี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม สัมมนาเรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง นำเข้าจริงทั้งทีนะคะ หากคณะนักธุรกิจท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนแล้วก็ เราก็จะมีไกด์เป็นล่ามที่จะสื่อสารต่อรองราคาสินค้าให้ อย่างกรณีนี้ค่ะ นักธุรกิจท่านนี้สนใจเสื้อเก๋ๆจากประเทศเกาหลี ทางไกด์เราก็เจรจาจัดให้เลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ Make in Korea มาหมดเลย
อ๋อ Korea
ค่ะ Make in Korea
โอเคนำเข้าจากเกาหลี
ก็ลักษณะอาจจะเป็นลักษณะที่ใช่สำหรับคนจีนมาเลือกซื้อของที่มาจากต่างประเทศไม่ใช่คนจากต่างประเทศมาเลือกซื้อของแล้วล่ะ
ครับ อ่า
สำหรับเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ ก็จะอยู่กันที่ชั้น 6 ค่ะ มีเสื้อผ้าหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบเท่ แบบหรู หรือแบบไหนก็ตามค่ะ พี่แบงค์ของเราก็ยังสนใจเสื้อสูทที่มีดีไซน์เก๋ และก็ดูทันสมัยที่สำคัญค่ะ ราคาไม่แพงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม จากตลาดเสื้อผ้า คณะนักธุรกิจก็เดินทางข้ามไปที่เมืองฝอซานค่ะ ที่เมืองนี้นะคะ ถือว่าเป็นเมืองแห่งอาณาจักรของความยิ่งใหญ่ อลังการ จนกลายเป็นอลังเกิน เมืองนี้เป็นเมืองแห่งเครื่องสุขภัณฑ์และเฟอร์นิเจอร์ค่ะ พี่แบงค์จึงพานักธุรกิจของเรานะคะ ไปเยี่ยมตลาดสุขภัณฑ์ยี่เหมยเจีย เป็นตลาดสุขภัณฑ์แห่งแรกในเมืองฝอซาน และใหญ่ที่สุดค่ะ ใครที่กำลังสร้างบ้าน หรือปรับปรุงโรงงาน พลาดไม่ได้ที่จะไปตลาดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม เครื่องสุขภัณฑ์มากมายจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่ขายอุปกรณ์ทุกชนิดที่อยู่ในห้องน้ำกันเลยค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็พาทีมงานนะครับ มายังย่านสุขภัณฑ์นะครับ ก็อย่างที่คุณโจบอกนะทุกท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันใหญ่จริงๆ มันมากจริงๆ มันบิ๊กจริงๆนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นโซนสุขภัณฑ์นะครับ อ่างอาบน้ำอ่างน้ำวนพวกก๊อกน้ำอะไรต่างๆ และก็กระเบื้องนะครับ ที่สำคัญทุกคนบอกว่าโอ้สวยงามมากนะครับ ดีไซน์แปลกตาไม่เหมือนใคร
ราคาก็ถูกมากๆค่ะคุณผู้ชม ดูอย่างนักธุรกิจท่านนี้สิคะ ถึงกับบ่นอุบกับทีมงานเลยนะคะว่า โห ตอนที่ทำบ้านน่าจะเดินทางมาที่นี่เนาะ เสียดายจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เสียดายที่ตอนสร้างบ้านไม่ได้มาที่นี่ ตอนที่สร้างอพาร์ตเมนต์ไม่ได้มาที่นี่นะครับราคาที่นี่ถูกกว่าประมาณ30
จากตลาดนี้ก็เดินทางไปสู่อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ ตลาดขายส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ เลอคองดองมิง อินเตอร์เนชั่นแนลเฟอร์นิเจอร์ซิตี้ ขนาดความใหญ่ก็ตามภาพเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ 10 เมืองทองของไทยมาอยู่ที่เมืองฝอซานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าคณะนักธุรกิจก็ตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่อลังการในสถานที่แห่งนี้มากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ใครที่เคยมองว่าสินค้าจากประเทศจีนไม่ได้คุณภาพ ต้องลองมาที่ตลาดแห่งนี้ค่ะ คงต้องหยุดคิดกันเลยนะคะ เพราะว่าตลาดเฟอร์นิเจอร์ที่นี่มีดีไซน์ที่หรูหรา แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม พี่แบงก์ก็พานักธุรกิจเดินดูสินค้าจากตึกนี้ข้ามไปอีกหนึ่งตึกค่ะ เพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่ได้นั่งเก้าอี้นวดนะคะ เอ๊ะคุณผู้ชมคะ พี่พินโยเขานั่งเก้าอี้อะไรนะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่มันออกมาอย่างนี้ครับ
โอ้โห ดูลีลาท่าทางพี่เขาสิคะ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชม และที่นี่นักธุรกิจก็ได้ซื้อสินค้าติดไม้ติดมือกันไปคนละ 2-3 ชิ้นค่ะคุณผู้ชม ก็แหมราคามันแสนจะถูกขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม การเดินทางในวันที่ 3 นี้ก็หมดลงที่ตลาดเฟอร์นิเจอร์แห่งนี้ค่ะ ค่ำคืนนี้คณะนักธุรกิจก็จะเข้าพักกันที่เมืองกวางโจว เราจะไปต่อกันที่ตลาดอิเล็กทรอนิกส์ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม สนุกไหมคะกับทริปในวันนี้ วันนี้หมดเวลาสำหรับช่วง Rich Routh ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ